สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะเราก็ยังอยู่กันที่เมืองดานังนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปขอพรเจ้าแม่กวนอิม ที่วัดหลินอึ๋งกันนะฮะอยู่บนยอดเขานะครับที่เมืองดานังกันนะฮะ สำหรับเส้นทางนะครับเมืองดานังเนี่ยก็จะเป็นเมืองของประมงนะฮะทำประมงเป็นหลักเลยนะฮะเป็นเมืองชายทะเลนี่เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ ก็จะมีเรือประมงเนี่ยจอดอยู่ในอ่าว อยู่ในเมืองดานังเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะระหว่างทางที่เรากำลังจะไปเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ สำหรับเส้นทางที่จะไปวัดเนี่ยนะครับก็เป็นถนนเลียบชายทะเลแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นเขา ซึ่งเป็นเนินเขาไม่สูงเท่าไหร่นักหรอกนะครับ แต่มีความสวยงามมากๆครับผม นี่ครับเรามาถึงวัดหลินอึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้กราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับผม สวยงามร่มรื่นมากๆครับ อยู่ที่เมืองดานังนะฮะประเทศเวียดนาม สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พบกับ Big Gun Funny Channel นะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมากราบขอพรเจ้าแม่กวนอิม องค์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองดานังเลยนะฮะเขาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับสูงถึง67 เมตรเลยนะฮะหรือว่าเท่ากับตึก30 ชั้นนะเพื่อนๆนะครับโดยที่พระพักตร์ของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยหันหน้าออกสู่ทะเลนะครับมีความงดงามมากๆเลยส่วนใหญ่คนก็จะมาไหว้ขอพรกันในเรื่องของค้าขายสุขภาพหรือแม้กระทั่งมาขอลูกก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่เมืองดานังด้วยกันครับผม นี่ครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะเดินเข้ามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะฮะก็จะผ่านนี่ต้นไม้นะครับซึ่งเป็นแบบต้นไม้ดัดอ่ะเพื่อนๆดูนะฮะนี่รอบๆผมเลยนี่ นี่นะครับผมเนี่ยลองดูสวยงามมากๆเลยแล้วก็ร่มรื่นร่มเย็นมากๆครับผมช่วงที่ผมมานี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วด้วยนะครับก็จะถ่ายรูปออกมาได้สวยงามนะครับเพราะว่าแดดไม่ร้อนแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อข้างในกันเลยครับผมไปครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณหน้าวัดหลินอึงแล้วนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม เพราะเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะครับ นี่งดงามแล้วก็ดูเข้มขลังมากๆครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะฮะ เวนหน้าวัดนะฮะก็จะมีเจ้าพ่อกวนอูครับผมยืนประดิษฐานอยู่นะฮะ ผมอาจจะต้องพูดเบาๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคนเข้ามากราบขอพรกันเยอะเลยแหละ เดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะ นี่เพื่อนๆครับดูนี่พอผมเข้ามานะฮะผมนุ่งกางเกงขาสั้นนะฮะนี่เขาจะมีผ้าให้เรานุ่งนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะฮะในการเข้ามากราบขอพรนะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมข้างในกันนะครับผม นี่ด้านหน้ามีพระสังฆจายนะฮะ โอ้งดงามมากๆเลยเพื่อนๆ นี่คนกราบขอพรกันเรื่อยๆเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมแดดร่มลมตกแล้วนะครับผมนี่เดินมาเห็น องค์ข้างหลังของเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะฮะ แล้วเพื่อนๆดูบริเวณรอบๆนะสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วมีการปลูกต้นไม้ดัดนะฮะ โหสวยมากๆนะครับผม มีทั้งต้นโพนะครับมีทั้งเหมือนต้นตะโกบ้านเราเนาะ นี่มีต้นโพต้นใหญ่ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ ดูศักดิ์สิทธิ์ดูสวยงามมากๆเลยนะฮะ บรรยากาศบริเวณลานวัดเนี่ยนะครับก็จะมีกระถางต้นไม้นะครับซึ่งเอามาทำเป็นบอนไซสวยๆแล้วก็มีรูปเทพต่างๆประดับประดาอยู่ภายในวัดเนี่ยนะครับ ก็แลดูสวยงามนะฮะน่าถ่ายรูปและบรรยากาศก็สงบร่มเย็น ประตู โชหลินอึ้งแล้วนะฮะผม ก็ขอกราบขออภัยนะถ้าอ่านผิดนะครับผม พอตรงนี้เดี๋ยวจะเดินไปจะเป็นชายทะเลชายหาดแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปกราบเจ้าแม่กวนอิมทางด้านหน้ากันครับ บนยอดเขานะครับ top view เนี่ย ก็มองลงไปก็จะเห็นวิวเมือง Danang เลยครับมองจากบริเวณด้านหน้าทะเลเข้าไปนะครับผมนี่เพื่อนๆดู ประตูสวยงามมากๆเลยนะฮะ เราก็มี มังกรนะครับขนาบอยู่บริเวณ ด้านซ้ายและก็ด้านขวาเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมได้กราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมเรียบร้อยนะครับผมนี่เพื่อนๆดูบริเวณด้านหลังผมเจ้าแม่กวนอิมสวยงามมากๆนะฮะ ท่านสูงเท่ากับตึก30ชั้นเลยนะฮะตอนนี้ก็ขอพรไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆด้วยครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวเมือง Danang นะครับอย่าลืมมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่วัดหลินอึงกันด้วยนะครับมาขอพรทั้งเรื่องของการงานการเงินธุรกิจ หรือว่าใครจะมาขอลูกก็สำเร็จกันมามากมายแล้วครับ สำหรับตรงนี้นะก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับซึ่งมองจากบริเวณยอดเขาลงไปก็จะเห็นเมือง Danang ทั้งหมดเลยนะฮะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับมีความสวยงามร่มเย็น นะครับแล้วก็แลสงบมากๆเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปต่อไปว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีก สำหรับวันนี้นะครับอิ่มบุญมากๆเลยครับเพื่อนๆเราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีมีความสุขครับผม